ข้อ เก้า ครับ <coughs> กำหนดฟังก์ชัน f ดังนี้ f(x) มีค่าเท่ากับ สอง ลบ x หารด้วย x กำลังสามลบแปด เมื่อ x มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ log x เมื่อ x มีค่าอยู่ระหว่างมากกว่า ศูนย์ แต่น้อยกว่าเท่ากับ หนึ่ง x กำลังสองลบสี่หาร x ลบสอง เมื่อ x มีค่ามากกว่า หนึ่ง ฟังก์ชัน f ต่อเนื่องบนช่วงใดต่อไปนี้ ข้อ หนึ่ง หนึ่ง ถึง infinity ข้อ สอง ปิด ศูนย์ ถึงปิด หนึ่ง ข้อ สาม ลบ infinity ถึงเปิด ศูนย์ และข้อ สี่ เปิด หนึ่ง ถึงปิด สาม ข้อนี้เป็นเรื่องฟังก์ชันนะครับ ซึ่งโจทย์ถามว่าฟังก์ชันจะต่อเนื่องบนช่วงใด วิธีการทำเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่าฟังก์ชันจะไม่ต่อเนื่องในช่วงไหน เราจะหาในส่วนกลับกันนะครับ คือฟังก์ชันจะไม่ต่อเนื่องในช่วงไหน ซึ่ง <coughs> วิธีการทำเราก็จะเช็ค choice ไปทีละข้อ ขั้นแรกนะครับ เราจะมาดูช่วงระหว่าง ศูนย์ ช่วงที่ x มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ก่อน เราจะมาดูช่วงที่ x เท่ากับ ศูนย์ คือลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ ศูนย์ นะครับ ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ ศูนย์ ทางลบ ทางลบ ก็คือ x มาจากฝั่งลบและค่อยๆเข้าใกล้ศูนย์ขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นลิมิตของ f เมื่อเข้าใกล้ศูนย์ในทางลบเนี่ย มันคือ สอง ลบ x หารด้วย x กำลังสามลบแปดถูกไหมครับ เมื่อเราแทนค่า x เป็นศูนย์ลงไป ก็จะได้ออกมาเป็นลบหนึ่งส่วนสี่ เมื่อเราหาลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวก มันจะเป็นลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกนะครับ คือไล่จากบวกลงมาเกือบจะเป็นศูนย์ ก็คือของ log x ซึ่ง log x ก็คือ log ของศูนย์ log ของศูนย์ เกือบจะศูนย์ที่มาจากทางบวก ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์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  ไปเรื่อยจนถึงหนึ่งอะครับ ศูนย์จุดศูนย์ ยาวๆไปเรื่อยๆ ก็เพราะว่ามันจะเข้าใกล้ศูนย์แล้วถูกไหม อืม ซึ่งเมื่อเราสังเกตว่า ศูนย์จุดศูนย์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  เนี่ย มันก็คือ สิบ ยกกำลังลบ infinity ถูกไหมครับ ค่า x อะ ศูนย์จุดศูนย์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  ก็คือ สิบ ยกกำลัง infinity เนื่องจากยังเป็นบวกอยู่นะครับ สิบ ยกกำลัง infinity ใส่ log เข้าไป คำตอบก็กลายเป็นลบ infinity เราจะเห็นว่า ลิมิต ของ x เข้าใกล้ศูนย์ทางลบไม่เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวก เพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปได้ว่า <coughs> ลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ของฟังก์ชัน f(x) นั้นไม่มีค่านะครับ เนื่องจากทางซ้ายกับทางขวาไม่เท่ากัน ทำให้ x เมื่อ x เป็นศูนย์นั้นไม่มีค่าหาค่าไม่ได้นั่นเอง ก็คือลิมิตของมันหาค่าไม่ได้ ฟังก์ชัน f จึงไม่ต่อเนื่อง ทำให้ข้อนี้เป็นฟังก์ชันไม่ต่อเนื่องนะครับที่ x เท่ากับศูนย์ ตอนนี้เราก็ได้มาหนึ่งจุดแล้วก็คือเมื่อจุด x เท่ากับศูนย์ ลิมิตทางซ้ายไม่เท่ากับลิมิตทางขวา ก็คือฟังก์ชัน f ไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับศูนย์ และเราสังเกตครับ เราสังเกตในช่วงของ x กำลังสองลบสี่หารด้วย x ลบสอง เมื่อ x มีค่ามากกว่าหนึ่งถูกไหมครับ จะเห็นว่าหากเราแทน x เป็นสองลงไป เราแทน x เป็นสองลงไปนั้น <coughs> จะหาค่าไม่ได้ถูกไหมครับ เมื่อ x เท่ากับสอง ก้อนไอ้ก้อนม่วงๆนี้ก็จะหาค่าไม่ได้ถูกไหมครับ เมื่อ x เท่ากับสองจะทำให้ f(x) หาค่าไม่ได้ เพราะว่าส่วนมันเป็นศูนย์ถูกไหมเพราะฉะนั้น ฟังก์ชันจะไม่ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับสองนั่นเอง เนื่องจากฟังก์ชันหาค่าไม่ได้ ฟังก์ชันจะไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับสองนั่นเองแล้วหลังจากนั้นครับเราก็มาดู choice เรารู้ว่าฟังก์ชันจะไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับสองกับศูนย์ ในข้อนี้มีสอง เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งผิด ข้อนี้มีศูนย์ เพราะฉะนั้นผิด ข้อนี้มีสองถูกไหมครับ หรือระหว่างหนึ่งกับสาม เพราะฉะนั้นผิด ข้อนี้ไม่มีทั้งสองและไม่มีทั้งศูนย์ แสดงว่าช้อยที่สามเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องครับ คำตอบก็เลยตอบข้อสาม ข้อนี้เป็นเรื่องฟังก์ชันนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเราจะต้องรู้ก่อน เมื่อไหร่ที่เราเห็นรูปอย่างนี้เราก็จะคิดไปถึงเรื่องฟังก์ชันต่อเนื่องเลย ซึ่งคุณสมบัติของฟังก์ชันต่อเนื่องเนี่ย ลิมิตของทางซ้ายจะต้องเท่ากับทางขวา ก็คือลิมิตทางลบจะเท่ากับลิมิตทางบวก ซึ่งเมื่อลิมิตเท่ากันค่าที่ได้ก็จะเป็นค่าเดียวกัน เมื่อไหร่ที่เป็นค่าเดียวกันแสดงว่าเป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง ฟังก์ชันต่อเนื่องนี้จะต้องหาค่าอันนั้นออกมาได้ด้วย ลิมิตซ้าย ลิมิตทางลบจึงลิมิตเท่ากับขวาก็คือลิมิตทางบวกนั่นเอง ซึ่งในข้อนี้โจทย์ถามว่าฟังก์ชันจะต่อเนื่องบนช่วงใด เพราะฉะนั้นเราก็เลยไปหาว่าฟังก์ชันจะไม่ต่อเนื่องบนช่วงใด เมื่อเราดูลิมิตที่ x เท่ากับเข้าใกล้ศูนย์ เมื่อเราดูลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ ก็จะเห็นว่ามันไม่ต่อเนื่อง จะเห็นว่ามันไม่ต่อเนื่องนั่นเอง ที่มันไม่ต่อเนื่อง เพราะว่าเราพิจารณาลิมิตทางซ้ายกับลิมิตทางขวา ลิมิตทางซ้ายกับลิมิตทางขวาเมื่อ x เท่ากับศูนย์ จะเห็นว่าลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ทางลบ คือมาจากลบมาเรื่อยๆ แล้วกำลังจะเข้าใกล้ศูนย์นั้น ก็จะแทนค่าในฟังก์ชัน สอง x สองลบ x หารด้วย x กำลังสามลบแปด ก็จะมีค่าเท่ากับลบหนึ่งส่วนสี่ กับลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวก ก็จะมีค่าเท่ากับ log x เนื่องจากมันจะค่อยๆลดลงมาจากทางบวกจนเข้าใกล้ศูนย์ เราก็เลยแทนตัวที่สองก็คือตัว log x ก็คือมีค่าเท่ากับลบ infinity ลิมิตทางซ้ายไม่เท่ากับลิมิตทางขวา ลิมิตทางลบไม่เท่ากับลิมิตทางบวก เพราะฉะนั้นลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์จึงไม่มีค่าก็คือไม่ต่อเนื่องบน f เท่ากับศูนย์นั่นเอง อ่ะ พอเรารู้อย่างนี้แล้วเราก็ลองไปดู x เท่ากับสอง เมื่อเราพิจารณาก้อนสุดท้าย ก้อนที่สาม x กำลังสองลบสี่หาร x ลบสอง เมื่อ x มากกว่าหนึ่งแล้ว x เท่ากับสองจะทำให้ f(x) หาค่าไม่ได้ เพราะว่าส่วนจะเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้น f(x) จะไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับสองนั่นเอง อืม เมื่อเราไปเช็ค choice นะครับ เราก็จะพบว่าจะเหลือแค่ choice เดียวแล้วตอนนี้ ซึ่งหากเราพิจารณาอีกตัวหนึ่ง ในข้อเก้าเราพิจารณาอีกตัวหนึ่ง เมื่อพิจารณาเมื่อ x เท่ากับหนึ่งนะครับ เมื่อ x เท่ากับหนึ่งทางลบ ก็จะต้องแทนในลบ log x ถูกไหมครับ และเมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางบวก ก็คือจะต้องแทนตัวล่างสุด เพราะว่ามันลดลงมาจากเลขบวก ลดลงมาเรื่อยๆ ลดลงมาจนถึงหนึ่ง แต่ยังไม่ถึงหนึ่ง ก็แสดงว่ายังมากกว่าหนึ่งอยู่ ส่วนทางลบก็คือเพิ่มขึ้นมาจากจากลบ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 ศูนย์ ศูนย์จุดกว่าๆแล้วก็เกือบจะเป็นหนึ่ง แต่ก็ยังไม่เป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะแทนในอันนี้ หากเราพิจารณาเล่นๆดูนะครับ ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางลบเนี่ย ก็คือ log ของหนึ่งถูกไหมครับ ก็มีค่าเท่ากับศูนย์ ลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางบวก ก็คือแทนลงไปตรงนี้ถูกไหมครับหนึ่งกำลังสองก็คือหนึ่งลบสี่เป็น ลบสามหารด้วยหนึ่งลบสองก็คือลบหนึ่งก็คือสามเพราะฉะนั้นเมื่อ x เท่ากับหนึ่งเนี่ยก็เป็นฟังก์ชันไม่ต่อเนื่องอีกเช่นเดียวกันแต่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้ในข้อนี้แล้วเนื่องจากเมื่อเราเช็ค choice ระหว่าง x กับสองกับ x เท่ากับสองกับศูนย์แล้วเนี่ยก็ไม่มีคำตอบแล้ว ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อ x เท่ากับหนึ่งก็ยังไม่มีคำตอบเช่นเดียวกันเมื่อ x เท่ากับหนึ่งก็เป็นลิมิตไม่ต่อเนื่องเป็นฟังก์ชันไม่ต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ อืม เพราะฉะนั้นข้อนี้โจทย์ถามว่าฟังก์ชัน f จะต่อเนื่องบนช่วงใดคือช่วงที่ไม่มี x เท่ากับศูนย์ไม่มี x เท่ากับหนึ่งและไม่มี x เท่ากับสองนั่นเอง